อืม
จอดอะไรวะ
จอดอะไรวะเออ จอดเข้าไปถึงจอดอะไรวะพี่
ไม่รู้วะ
สวัสดีครับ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 ผม ฮึบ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 
สัตว์เรามีกันอยู่สี่หน่อใช่ไหม
ไล่ดูตามกรอบก่อนไหม
เออมีไม่อยู่ หนึ่ง
มีอยู่เนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่จะไปรู้ได้ไงว่าพี่เรือพี่เพิ่งมาถึง
เออ
ไม่มีไม่อยู่ในมีไม่ได้อยู่ในเกม
มึงก็นั่งอยู่ข้างๆกูนี่ไง
มึงจะรู้ได้ไงวะ
นั่งอยู่ข้างกูนี่ไง
กูไม่อยู่แป๊บนึง ปล่อยใช่ไหมสองคน
ในทวิตมันมีคนข้างด้วยวะ
ถ้าเราจนคนในประเทศก็จนเรา
ปล่อยใช่ไหมคนข้างเห็นนะคนข้างเตือนภัยเฮียคนข้างคนข้างคนข้าง
มีอยู่แล้วมีคนข้างอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีในประเทศนี้ก็ไม่มีใครมีตังค์เรา
ไม่มีใครอยู่บนเกาะเลยเฮียตอนนี้กูบอกให้
เฮ้ยแต่ผมว่ามันต้องมีพวกแอบอยู่
เดี๋ยวมันต้องมาแบบว่าเตรียมตัวเว้ยบอกให้ มันมาโถมแน่
เยอะอยู่นะถามพี่เรื่องดิ10 กว่า
เยอะเหรอเรื่อง จากที่คาดประมาณด้วยสายตานี่ประมาณเท่าไหร่ไอเรื่อง
ประมาณ10 กว่าถ้าสองที่รวมกันนะมันไม่ได้รวมกันอยู่ที่เดียวอ่ะมันมีที่ฝั่งกับที่ลันส้ม
ที่ฝั่งก็คือไอ้ตรงคางคาบเกาะนะ
ใช่ก็คือไอ้พวกผู้หญิงเสื้อเหลืองที่เราตีไปนั่นแหละตอนแรกอ่ะจำได้ปะ
อ๋อ
แล้วก็มีพวกแลนส้มอีก
เรากำลังมาช่วยเจ้าเฮียอะไรพวกเฮียเนี่ยน่ะเลอะเทอะเปื้อนกันหมดละ ยังไม่จบอีกไอ้เฮียเนี่ยโทษนะยึดก่อนไอ้เฮียเป็นเฮียเนี่ยเดี๋ยวไอ้เฮียเนี่ยจะโดนกูเดี๋ยวก่อน
โทษนะยึดเกาะซื้อที่ไหม <laughs> เฮ้ยอย่าโมโหดิ
แล้วไอ้เฮียเนี่ยหลอนยาหรือเปล่าเนี่ย ยาอ่อน
อย่าโมโหดิอย่าโมโห
อาการหนักแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้พี่เห็น GTN มา อุดเหลืองอะ แล้วถือไม้พระราชทาน
จะโพสซ้ำๆทำไมวะ
แล้วขับเรือออกไปอะเห็นป่ะ60 โลอะ สวนมาไหม
ไม่เห็นเลย ข้ากำลังไปเกาะเตรียมรอเลยเขาบอกว่าก็อตเอเนลอะ
เอเนลมาอะไรเฮียตายไปแล้วแบบว่าไอ้เฮีย
<laughs>
เดี๋ยวกูขอดูเลย ขอดูกองทัพแม่งไอ้สัส ส่วนมากแม่งจะขึ้นทางนี้ไหม
มีใครอยู่เลยสักคนเกาะล้าง สวัสดีครับน้าหลงไม่ใช่กูเด็กคนดู หยิบจานได้หนึ่งจานไปได้ก็
เฮียไม่ใช่เป็นนี่ข้าง
ช้อนด้วย ที่เกาะอยากเจอนะ
อยากเจอขอสัก100 คน ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ได้อยู่เกาะนะประเด็นอะ
ใครวะ นั่นดิ
ไอ้เหี้ยเหลืองปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่เรียนไม่หยิบโทรศัพท์มันไม่อยู่ด้วยมันเหม่ออยู่มั้งเนี่ย
เมื่อกี้มันหยิบอยู่เอาไม่ใช่มันเหรอ
ไม่ใช่
ลิงนี่ว่ะ เออ อะไรอะลูฟิโทษนะยึดเกาะซื้อที่บนที่นั่นเหรอนี่เป็นเหี้ยของมันอะ ก่อนโบนอะ มาแล้ว มาแล้วหนึ่งลำ มาแล้วหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่มีที่เบิกรถ ถ้ามันเก็บกระแทงไม่ได้ ถ้ามันเก็บปุ๊บเรียบร้อยอะคือมันวิ่งแค่นี้ เดี๋ยวซ้ายดิ ซ้ายสวย
ถ้าเจอภัยทำให้เดือดร้อนต้องขออภัยภัยเดือด ฟู
มันไม่ได้เตือนแล้ววันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าไอ้นี่แล้ว มันไม่ได้เตือนแม่ ไปต้อนรับแขกหน่อยดิ มีแขกเก็บเรือเนี่ย ไปไหนละ
แขกน่าจะว่ายน้ำอยู่ ชัวร์
ไปไหนวะ
ผมลงไปตามหาให้
เฮ้ยระวังน้อง แขกไปไหนวะ
ไม่เห็นอะ ทำไมไม่เห็นอะ
แขกไปขึ้นในท่าเปล่าวะมันว่ายไปขึ้นในท่า
<laughs>
สนุกดีวะ
มาแล
เอ๊ะดูดิดูดิ้
ว
มาแล้ว2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ต่ำๆก็10อะตอนเนี้ย
พี่เรียกอยู่ไหมเนี่ย
เลี้ยง
นี่อยู่
อยู่ไหนไอ้เฮียมันอยู่ไหน
มึงดูในทวิตดิมันอยู่ในทวิตอะ
เฮ้ยเย็นเหมือนแบบเอาของจริงว่ะไอ้เหี้ย กูหนีได้ไอ้เหี้ย เราถ่ายบ้างวะเราถ่ายบ้างวะเพื่อน
แต่พี่อะไรมันก็รู้แล้วว่าเราน้อยดิ มาแล้วอย่าโดนออกเรือว่ะกี่ลำไว้เรือง
เดี๋ยวบอก
กูดูทรงพวกเนี้ยไม่ค่อยมีมีดไปแบบ M9 อ่ะมันไม่ลงน้ำไปมันไม่ลงน้ำเล่นไป มันเลยอยู่ในน้ำชิวๆแบบ
แม่งเราลงน้ำได้แล้ว ดอกไม้ผมเก็บแล้วผมไม่เหลืออะไรตัวหรอกเอาผมยากหน่อยอ่ะ
วัวตัวน้อยใครวะ จบแล้วครับไม่ต้องมา
พี่เรื่องนะ
วิ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ลำไอสัตว์เรือ9ลำอ่ะเยอะกว่าตอนแรกอีกเหี้ย ว่ามันขึ้นทางไหน
ถ้าคนมันเยอะมันน่าขึ้นทางปกติแหละ
เสียงรถปะ
ใช่ไม่ใช่ความมือ โพสดูไว้รวมเกาะปะโนไว้ดูตัวรวมเกาะ
มาแล้ว
เสียงเรือเสียงเรือ
แล้วกูว่าจะไปเจรจาดีกว่าไหมจอน ว่าไง
เจใจเหี้ยอะไรวะ
เจรจากับพวกมันไง เราครึ่งหนึ่งมันครึ่งหนึ่ง
มาแล้ว มึงเล่นเสียงยัง มาแล้วมันจอดเทียบแล้ว
โห
ก็ดูทรงแล้วเยอะเลยอ่ะ
โอ้ย เอา
บอกว่าแล้ว
ไหนวะพี่
มอไซค์นี่ไงแน่ตรงที่เบิกรถเห็นเปล่าบานเลยนะ มีคนมาเลย
นี่แหละ เพียบเลย
แบบว่าส้นตีนแบบว่าบึ้มบั้มส้นตีนแบบว่าบึ้มเลยอ่ะ
ขับไปอ้อนดิขับไปอ้อนเขาอะ
เหมือนโกรธแค้นอ่ะ
<laughs>
ลองปาดดิปาด
เจอจานแล้วลงไปปาด
มันพี่อะไรกันวะเนี่ย
เฮียอะไรวะหน้ายืนเรียงหน้ากระดาเรียงหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีรถมาชนพี่หรอกเชื่อผมดิ เพราะว่าเมื่อกี้มีแต่มอเตอร์ไซค์อยู่เลย
เรือไป
มันน่าจะไม่พก
มึง
ของมา
ข้างนะ
ชิว
ๆเชื่อหรือว่ามันไม่ชบ
น่าจะไม่พกของมาด้วย
เอาไงจะเอาไงจะเข้าไปคุยใช่ไหม
แกล้งขับเขาไปคุยแกล้งขับเขาไปคุยใกล้ๆกันพี่
แล้วกูจะปาดมัน
พี่เรื่องสีฟ้านะเอาสีฟ้าเข้าหันเข้ามันนะ
แล้วก็บอกมันว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจร
ฮัลโหล
เจรจาไหม
คุณจะเจรจาไหม
จ้าครับเจรจา
มึงอันนี้กูถามนะพวกมึงกินหน่วยเนี่ย
หลายหน่วยกองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศครับคุณแซงคูด
ไอ้เหี้ยนี่เสียงคุ้นๆนะ
ผมมีหลายหน่วยอ่ะ
นั่นๆนี่ที่มันพูด
เดี๋ยวก็งอนผมอีกอ่ะไม่ไหวนะหลายหน่วยคุณอ่ะ
งอนอะไรวะ
ไองอนไม่มี
งอนอะไรกันวะ
กูแทงมันแล้วมันก็งอน
ไอ้คุ้นๆนะไอ้เสียงเมื่อกี้น่ะใคร
ยังเคยงอนเด้อเนี่ย
ใครวะคุ้นๆวะใช่ไอหัวส้มหรือเปล่าวะ
เนี่ยนี่สรุปคนงอนเหรอเนี่ย
พี่รอครับขับไปก่อน
ขอคุยข้างๆหน่อยได้ไหม
บอกเขาอยากทำงานสบายสบายไหม คนละพันคนละพัน รวยนะแค่นี้คนละพันรวยนะ
แม่มันก็ต้องศึกสงครามอยู่เนี้ย
นี่เบิกว่า
พี่เรียกถามมาดิพี่เรียกถามมาดิ
อยากสบายทำงานสบายไหมเอามาคนละพัน ว่าไง
มาขนาดนี้มาขอคนละพันอีกเหรอ
ให้หามาหรอ
เอาไง
อยากปล้นสบายไหมอยากปล้นสบายเอามา2,000
ก็แล้วแต่ ผมปล้นทั้งวันอยู่แล้วแต่พวกเองอ่ะจะได้ทำงานทั้งวันกันนะเปล่า
จอนมึงเจาะข้างๆแล้วกูจะปีนขึ้น
ข้างๆนี่นามิหรือเปล่า
พี่จะมาทำอะไรกันขนาดนี้เนี่ย
มันบอกรถบัมเราแน่ มันบอกรถบัมเราแน่
เอาเว้ย เดี๋ยวเจอ500 โลกูกวาดหมดอะ วันนี้มันดูแบบว่าติงตองอะนะไม้ทั้งนั้นเลยมีแต่ไม้จิ้มฟันเฮียไม้พระราชทานอะ
อย่ารอ nerf ก่อน กูมึงอยู่ยากกว่านี้แน่บอกเลย
เออมีแต่ไม้ฟรีเฮียยืนถือไม้สีฟ้ากันโล่เลยฮะกูยังไม่เห็นใครถืออาวุธที่เป็นของตัวเองแบบว่าตีเองเลยเฮีย
มีปากฉลามไว้บางคนหนึ่ง
มาคือพวกเดิมไหมพวกเดิม เราแทงไปตอนแรก
อะไรนะ
มันคือพวกเดิมไหมที่เราแทงไปตอนแรก
ใช่มันมีพวกเดิมเว้ยแล้วก็มันมีพวกใหม่ๆมารวมไง
อยู่แล้วพี่เราปวดไม่ได้มันได้เสียเวลาทำงานเราไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้ว
เราชิวๆแล้ว เบิกเรือไปล้อหลอกมาปะล่ะ รู้ว่าเราอยู่นอกเกาะเอ้ยเราอยู่ตรงท่าเรือ ขับไปวนเล่นอ่ะ สุดท้ายมันก็ไม่ได้ทำงานเหมือนกันเว้ยไม่ใช่นะ
พี่ขับปวดมาแถวนั้นเรื่อยๆไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกพอมันจะแทงเราเราวิ่งว่ายลงน้ำอ่ะแล้วก็ล้อหลอกมันอยู่อย่างนั้น
เออนั่นก็ถูก
เพราะเดี๋ยวมันต้องมีพวกหิวแล้วโดดลงน้ำตามอ่ะ
แล้วก็ชุบแม่ง ไม่มีมีดมั้งไม่น่ามี tier 2หรอกพวก
มีเลยดูแล้วเมื่อกี้
มันเอาเราไหนมันบัมเราไหน คือผมมันก็แบบว่าไม่มีอะไรทำเหมือนกันนะมายืนเฉยๆไปยืนกันไปงั้นอ่ะ พวกที่นี่ตัวโล่งมาชัวร์
เอ้ยได้อยู่นะ ได้ผมยิงลงได้คนหนึ่งนะ ยิงคนขับไม่ได้นะพี่ทำไปจอดทำไปจอดดิเอาอย่าล่อไปใกล้ตรงนู้นดิพี่อย่าไปเอาตรงนี้พอแล้วตรงนี้ได้อยู่ ดูหนี
วน เอ๊ะยิงได้ปะ
กระจกมันไม่แตก
อยากขับบูเลียดชิบหายเรือชนมัน
ขับเอ้ยใกล้มันดิพี่
มันก็รอหลอกเหมือนกัน อ๋อสรุปดีอะเนี่ย
สรุปกลายเป็นมันหนีเราแล้ว
อ้าวเหี้ยอะไรของพวกมันวะ พวกเหี้ยเหมือนเล่นตลกนะ กูจำเสียงไอ้ตัวหัวฟูได้อยู่มันชื่ออะไรวะ ป่องแป่งเลยเฮีย นั่นแหละ
เออพวกนี้แม่งน่าโดนขวานด้วย3 ตีนะ ทรมานอะ ไม่มีเพนอยู่แล้ว
เออ
คุณน่าเอามาว่ะเฮีย
หน้าอะไรมานะ
เอาขวานมา
อ๋อเออว่ะ เออมึงมาเฉาะเล่น
ถ้ากูลงรถขึ้นไปข้างบนแล้วกูปาดอ่ะได้ประมาณ3-4 ตัวตายแน่ๆ
เดี๋ยววนไปดู แน่เยอะวะ แล้วกระบะ
โอ้ยเฮียมาเต็มเลย
มันเล่นสงกรานต์ปะวะ
เรียกพวก
กูบอกให้500 โลกูเหมาหมดอ่ะ พวกเหี้ยเนี่ย
เรียกพวกเรียกพวก
ไม่สู้เฮียต่อไม่ได้
เฮียเบิกรถสู้หมดแล้วว่ะ
เอาปะล่ะบัมสู้ได้นะ
พังอะไรพังอะไรก็ได้ขอพังใกล้ๆ
ไม่ ถ้าจนตัวลงน้ำ
จนตัวก็ลงน้ำเลยรออะไร ชิวๆแล้ว
พังอะไรก็ได้ให้ลง
แล้วไม่ขับตามเนี่ยมันมาขับคาราวานเล่นนะตอนเนี้ย
เอาจริงไปเบิกมาเลยมันปั๊มแม่งเลยว่า
มาให้โลกูมีเหี้ยปะวะ มันไม่น่ามีที่งัดปะวะ
ไม่มีอยู่แล้วคนธรรมดาไม่ได้ทำที่งานกันหรอก มีคนหนึ่งอะมีชื่อนิกกี้ซาไม่รู้แม่งนะผมเคยเจออยู่
มีที่งัดเหรอ
เออเป็นประชาชนธรรมดาแต่ไม่ได้อยู่ในพวกนี้หรอก
ดูข้างหลัง
ปัญหาเราอยู่
หากูไม่เจอหรอก กูล้อ ทำไมวะเป็นคนตายเหรอวะ
มาดูศึกหรือเปล่าหมอ
นู่นไปทางนู้นกันละสีเขียวแย่
แยกกันหาเปล่า
เนี่ย
บัมชนเข้าปั๊มดีฮาเลยนะ
เอออันนี้เหี้ยจริง
พี่ไปดันรถกันเข้าปั๊ม
อ่ะได้เหรอเทระยำเหรอ ได้ฮอสภามาดูเลยวะ เฮ้ยไอ้แค่คามาโชคันเดียว
สองคัน
ไม่คันเดียวละ ไล่มันไล่ เอ๊ะมีคนล่าสัตว์เดียววะมอไซค์
หัว เนี่ยแค่ปวด
เหี้ยเขามาดูเราเลยวะ
หมอวะ
เหี้ย หลุดงง
งงเลยได้เวลากูซวยแล้ว เผาได้นี่เผาได้นี่มีเงินปะ ทำไมรู้สึกว่า ใส่เกาะตัวหนึ่งเล่นดีกว่าค่อยไปคราฟใหม่มีของอยู่
เอ้ามันก็ไม่เล่นอ่ะนะ แต่ของมันวะ
ไม่มีคนตาย
มี
แต่เราไอ้เหี้ยเรามาสามไม่ใช่เหรอ
โอ้โหไม่ลงรถสลบในน้ำ
สุดตีนมือ
เฮ้ย
เอดีอยู่ในรถ
มีในรถ
เดี๋ยวอุ้มขึ้นมาให้มันเห็นดิ
ให้หมอไปก่อนปะ
แล้วแต่แล้วไปไหนอ่ะแล้วมี่ไปไหนอ่ะ
น่าจะเหมือตาย
สรรหามือนะไอ้เหี้ย ให้มันล้อมแล้วด้วยเดี๋ยวเรากระโดดสไลด์ไปทางซ้ายเนี่ยจบลงมา
ไอ้เหี้ยเยอะจัด
เออมันเยอะดีว่ะ เยอะดีเยอะดีเยอะดี
มึงทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห
โอ้ยเหี้ย
พี่ ไอ้ที่30
เตรียมกระโดดชี้เพชรให้ไวนะไอ้เหี้ย มึงเตรียมกระโดดชี้เพชรให้ไวนะ
ถ้ามึงพลาด มึงโดนแดกนะกูบอกกับฝูงปลาปิรันย่าเลยนะ
เชี่ยฝูงปลาปิรันย่า
มาดิเฮ้ยรออะไรเล่ามาดิ
มาเดซัด
ก็มาดิเหี้ยไว้เลยสัตว์มาดิไปดิเหี้ยมาดิ
ล็อกรถ
อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ
อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำมันล่อลงน้ำ
อย่าลงน้ำเอ้เร่
เฮ้ยมันตายมันตายมีคนตายเฉย
มาแทงกันเอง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 
<laughs>
ชุดงัวชุดงัวช่วยด้วยช่วยด้วยชุดงัว
อย่าลงน้ำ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 
เฮ้ยเพื่อนมันตายคนแล้วมั้งเนี่ยนู่นน่ะวัวฟ้าครับ
อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ
ดักวัวดำดักวัวดำ
กูขอตุ๊กตาที่ดินมึงหน่อยดิ ขอตุ๊กตาที่ดินหน่อย มีเป้าเสือที่ดินน่ะ ขอตุ๊กตาที่ดินหน่อย มีเป้าเสือที่ดินน่ะ
สวยเพื่อนสวยสวย
ต่อยมาแล้วต่อยมาเฮ้ย
สวย
ไอ้เหี้ยมันมีปืนด้วยเหรอวะ
สวยดิ
มันมีปืนด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันมีปืน
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ม
มันมีปืนด้วยเหรอวะ
สองศพครับจังหวะนี้
จอ
เรียบร้อยบอกกันได้เลยว่าสองศพนี้ก็คือแบบ
ขอโทรศัพท์คืนหน่อยฮะ
จัดว่าเด็ดเป็ดย่านน้ำฮะ
ห้ามบับห้ามบับเอาสนุกสนุกสนุกพอ ขอโทรศัพท์คืนหน่อย
บอกเลยว่าจัดว่าเด็ดเป็ดย่านน้ำรู้จัก
ได้ผลเรียบร้อย
โจรได้ตายไปหนึ่งคนครับตอนนี้
เชี่ยมีปืนมีเกาะด้วย
ลอยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยปืนกูยิงกูในน้
ผมแล้ว เพื่อนมันหายไปไหนไอ้วัวสีฟ้าครับ เฮ้ยเฮ้ยเขาขาวเขาขาว